สวัสดีครับชาว Mitsubishi Pajero แล้วก็ Triton นะครับผมวันนี้ก็จะมาพา มาดูอีกหนึ่งระบบนะครับที่ ไม่ได้มีมาจากโรงงานนะครับแต่สามารถติดตั้งและเพิ่มเติมได้ในรถ Triton นะครับและ Pajero นะครับผม อันนี้ก็มาดูเลยครับเรียกว่าระบบLane Departure Warning นะครับหรือเตือนออกนอกเลนนั่นเอง นะครับผมก็ปุ่มมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ นะ นี่นะครับ นี่เป็นปุ่มที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับผม ถ้าเป็นเรือนไมล์แบบนี้ก็จะแสดงเป็นเส้นสีเทาๆเห็นไหมครับถ้ากดปิดก็จะหายไป ถ้ากดเปิดก็จะมาแบบนี้นะครับผม ประโยชน์ของมันก็คือว่าเวลาที่เราขับรถนะครับถ้าเกิดเราเกิดหลับในอย่างเงี้ยเราวิ่งออกนอกเลนนะครับ คือเรดาร์ที่ตัวกระจกหน้านะครับมันจะจับ เส้น เลนของถนนนะครับ นะถ้าเกิดเราวิ่งออกนอกเลนโดยที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย มันจะมีเสียงเตือนนะครับ เพื่อให้เรา รู้สึกตัวกลับมาว่าตอนนี้รถออกนอกเลนแล้วนะครับผม นะก็เป็นระบบที่ เป็นเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับก็สามารถทำเพิ่ม ได้ นะครับผมหลักการทำงานของเขาก็คือว่า เมื่อความเร็วนะครับประมาณ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปไอ้เส้นสีเทาๆเนี่ย มันจะกลายเป็นสีเขียว นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดู นะครับว่ามันทำงานยังไง เดี๋ยววิ่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ออกวิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวรอความเร็วมันประมาณ50กว่าๆเกือบ60นี่แหละเส้นสีเทาๆนะก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้รอความเร็วขึ้นไป อยู่ นะครับ สำหรับ Triton ตัว GT Premium นะครับก็ทำได้ไม่ยากครับเพิ่มได้ง่ายๆแต่สำหรับ Pajero ก็ต้องเพิ่มอุปกรณ์หลายอย่างอยู่นะครับผมตอนนี้ก็ความเร็วก็ได้แล้วนะครับเส้นก็กลายเป็นสีเขียวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกดล็อกความเร็วไว้ก่อนโอเค นะครับเส้นถนนต้องชัดด้วยนะครับ เส้นถนนเดี๋ยวพอออก ออกต้องเลนจะขึ้นอย่างนี้ครับเตือนอย่างนี้ครับ เตือนออกนอกเลนพร้อมกับมีเสียงนะครับ นะเดี๋ยวลองออกใหม่ดูนะครับตอนนี้มีรถสวนอันตรายนะยังไม่ออกเดี๋ยวรอดู ออกไป นะครับพอออกปุ๊บ ครับจะมีเสียงแล้ว มีตัวหนังสือขึ้นว่าออกนอกเลนนะครับเป็นทั้งซ้ายทั้งขวานะครับที่ออกเลนขวา เลนซ้ายมีเส้นถนนสีขาวอย่างนี้ด้วยก็ออกนะฮะเมื่อออกแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้ เราก็จะรู้ว่าอ๋อตอนนี้เราออกนอกเลนแล้วนะครับ มันก็ถือว่าเป็นระบบที่ น่าจะมีไว้นะครับ นะน่าจะมีไว้ ก็ช่วยได้อยู่นะครับแต่มันจะไม่ได้ดึงกลับมาไม่ได้ดึงพวงมาลัยกลับมาเหมือนรถบางรุ่นนะครับ รถบางรุ่นพวงมาลัยสั่นแล้วก็จะดึงกลับ นะครับอันนี้ จะไม่ดึงนะครับ กรณีที่เราเปิดไฟเลี้ยว นะแล้วเราก็ออกนอกเลนอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ทำงานเพราะว่ามันไม่ได้ถือว่าเราหลับนะครับเราไม่ได้เผลออะไรอย่างเงี้ย ระบบเขาก็ฉลาดอยู่นะครับถ้ามีการเปิดไฟเลี้ยวก็จะไม่ทำงาน นะก็เป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่สามารถที่จะทำเพิ่มขึ้นได้ นะครับถ้า ใครต้องการทำเพิ่มก็ลอง สอบถามมาดูนะครับเผื่อแนะนำไปหาคนทำให้ได้นะครับ นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย นะครับผมสวัสดีครับ